อ๋อ
คือเขาอย่างนี้ค่ะมีหญิงสาว2รายเข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.แหลมฉบังศรีราชาชลบุรี
จ้ะ
หลังที่เขาไปดูหนังอะเนาะที่โรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งแต่โดนชายคนหนึ่งน่ะดักทำร้ายและทำลายทรัพย์สินผู้
ค่ะ
อืม
เสียหายบอกอย่างนี้ค่ะนี่ให้ดูภาพเหตุการณ์ก่อน เนี่ยกำลังฉุดกระชากโดนย้ำอยู่แม่เนี่ยเป็นชายผู้ชายเข้ามา
อันนั้นใน
ทำผู้หญิง2คนแม่กลุ่มชายฉกรรจ์ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง2คนแล้วก็ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายเห็นไหม
อันนั้น เขียวๆน่ะ ค่ะ
ก็คืออย่างนี้ค่ะวันที่9กันยาที่ผ่านมาเนาะผู้เสียหายเนี่ยเขาได้ไปดูหนัง
อืม
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นชาย1หญิง2 นั่งคุยกันในโรงจากด้านหลัง
ค่ะ เออ
หลังผ่านไปกว่า30นาทีพวกตนทนไม่ไหวจึงหันไปบอกพี่คะ
เออ
รบกวนเบาเสียงหน่อย
โอ้
อ่ะ
ในโรงหนังก็เราไม่ควรคุยอยู่แล้วสิเนาะ
แม่ในโรงหนัง
แล้วพอมีคนมาเตือนเราก็ควรเงียบ
ไม่เขาก็บอกว่าพี่คะรบกวนเบาเสียงหน่อย
ใช่เขาพูดแค่นี้แล้วพี่คะ
อืม
เออ
รบกวนเบาเสียงหน่อยค่ะ
เออ
แต่ฝ่ายชายพูดสวนว่า แล้วคุณมีปัญหาอะไร คุณเพิ่งจะเคยเข้ามาดูหนังเหรอ
อ้าว
อีบ้านนอก ถ้าคุณอยากดูเงียบๆก็กลับไปดูที่บ้านคุณดิที่นี่เขาดูกันแบบนี้
อ้าว
ที่ไหนวะ
เหรอวะ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ
โรงหนังเขาบอกที่เนี่ยที่ชลบุรีเนี่ยที่โรงหนังที่เนี่ยเขาดูกันอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
ไม่ใช่นะ
ไหนแฟนรายการที่ชลบุรีช่วยบอกหน่อยสิ
เฮ้ยไม่ได้นะโรง
ว่ามันเรา
ชาวนี่ชาวชลบุรีลุกขึ้นมาบอกว่าพวกฉันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
หนังอะไร เขาบอกว่าที่
ใช่
ชาวชลบุรีว่าอย่ามาอย่ามา
เนี่ย เขาดูกันแบบนี้ ถ้า ลึงมุงเนี่ยหรือว่ามึงเนี่ยนะอยากดูเงียบๆก็กลับไปดูที่บ้าน
อ๋อ เขาไม่ได้พูดคุณหรอกแต่แรกใช่ไหม
แล้วพอพูดเสร็จปุ๊บ
อืม
เอาเท้าถีบเบาะเลย
อ้าว
ถีบเบาะหน้าที่ผู้เสียหายนั่งนั่นเลย แล้วทางผู้เสียหายพยายามชี้แจงว่า
เออ
พี่นี่มันโรงหนัง
เออ
และส่งเสียงดังกันมานานอีกฝ่ายก็ไม่ยอมหยุด
เออ
และตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายตลอดและนอกจากด่าแล้วขู่ด้วย
เออ
เดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอก
อุ๊ยตาย
จะดูหนังรู้เรื่องไหมเนี่ย
นี่เลยเดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอกทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดีละ
ออกดีกว่า
เลยเลือกที่จะเงียบ
อ้าว
เงียบพอหนังจบอะทั้งสองคนก็รีบเดินออกจากโรงหนังเพื่อจะกลับ
แม่
เพราะไม่อยากมีปัญหา
แต่ผู้ก่อเหตุก็ให้โอกาสดูหนังจ่บนะ
แต ไอ้ฝ่ายชาย
เอออยากจะดูหนังให้จบอยากรู้เรื่องคุยก็อยากคุยเรื่องก็อยากรู้
อ้าวเป็นยังไง
ถูกแต่เจอฝ่ายชายที่หน้าโรงหนัง
ออกมาแล้ว
อืม
นี่คือหน้าโรงหนังเลยนะ
แล้วผลักพวกตนล้ม
เออเนี่ยไงล้มลงแล้วนั่น
ผู้ชายผลักผู้หญิงล้ม
ตบ
ตบด้วย
และเตะ
เดี๋ยวก็มีภาพทั้งนั้นล่ะ
ก่อนที่จะมี พลเมืองดีเข้าไปช่วย
มัน
นี่ไอ้เสื้อนี้ไอ้เสื้อดำนี่เด็ดตบเขาแล้วก็เตะเขาแล้วพลเมืองดีพยายามจะไปดึงออกเพราะเขาเห็นแล้วไงว่าผู้เสียหายเป็นผู้หญิงสองคน
เออ
แหมเก่งแต่กับผู้หญิงนะ
นี่ไง
ยัง
เออ
เก่งกับผู้หญิง
ไงล่ะ เออจับได้เปล่าถามก่อน
ตอนนั้นทั้งสองคนกลัวมากพยายามอธิบายให้ชายคนดังกล่าวว่าพี่มันคือเรื่องในมารยาทในโรงหนังเนาะ
เอาน้อง
เออ
ถึงขั้นต้องค้นหาข้อมูลใน Google เพื่อยืนยันว่าพี่มัน
โอ้ ยน้องทำไมจะอธิบายอีก
ต้อง search ให้ดูเลย ต้อง search ให้ดูเลย
เพื่อ
แจ้งความ
ก็เขาบอกว่าคนที่นี่เขาดูกันแบบนี้
โอ้ย
น้องผู้หญิงสองคนเลยพยายาม search บอกว่าไม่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 นี่
โถโถ โถ
ชายคนดังกล่าวไม่มีทีท่าว่าจะหยุดและตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจแต่
เออ
ดี
ก็ทำไมรู้ในระหว่างโทรศัพท์
เออ
ทำไง
ไปดึงมือถือเขามาแล้วเคลื่องลงพื้นจนได้รับความเสียหาย
เอา
เออ
แล้วยังพูดอีกว่า ถ้ามึงแจ้งตำรวจ
เออ
เต็มที่กูก็เสียแค่ 2,000 สองคนอะ
ว้าว
4,000 กูรู้จักคนใหญ่คนโตเยอะตำรวจน่ะเหรอทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาสักที
โอ
ตำรว้จน่ะเหรอ
เอาสักที
คุณตำรวจคะคนนี้เขาพูดแบบนี้นะเอ
เออใช่
ไม่ใช่แพท้นะ
ย
แต่ในนี้
ผู้ก่อเหตุพูดอย่างนี้
ผู้ก่อเหตุพูดว่าตำรวจน่ะเหรอ
เออ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เนี่ยเห็นไหม
ตำรวจชอบโดนอ้างแบบเนี้ย
จริงเหรอ
อือหือ
อืม
ฉันน่ะเอาจริงฉันเห็นใจตำรวจตลอดอ่ะมีแต่ผู้ที่นิสัยไม่ดีชอบไปอ้างตำรวจน่ะ
หาว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้
ใช่
หาว่าตำรวจอะชอบแบบว่าทำไปฟ้องก็บอกว่ามันเป็นเรื่องแบบ
จากนี้ไปใครพูดอย่างนี้ตำรวจเขาจะไม่ยอมแล้วนะเ
เนี่ย
จริงเหรอ
ขาจะไปจัดการเนี่ยอีตานี่คนแรก
สอนอไหน
สาธุเลย
จริง
สอนอไหน
เนี่ย
ชลบุรีนั่นน่ะ
ชลบุรี ตอนนี้ยอมรับเลยว่าทำอะไรไม่ถูกอายด้วยกลัวด้วยจึงตัดสินใจทำไมรู้ป่ะ
สอนอแหลมฉบัง
ทำไม
ไง
ยกมือขอโทษ
เป็นเราเราก็ไหว้ไว้ก่อน เราแต่แรกเลย
เราต้องสู้จนยิบตาด
เป็นฉันเหรอ
ิ
ตั้งแต่ในโรงแล้ว ยกมือไหว้มันก่อน <laughs> แล้วก็ออกมาไม่ดูแล้วหนังอ่ะ
เออดูไม่จบแล้วอ่ะ
แล้วก็ค่อยมาแจ้งความก่อนแจ้งลงบันทึกประจำวัน
อ่ะนั่นแหละ
คนเรานั่งดูหนังเราพี่ขาเบาหน่อยโอ้ที่เบาะเราอะ
โอ้
<laughs>
เรา
ดูไม่รู้
เธอ
ลุกเลยไหมล่ะเรา
เรื่องแล้ว
ลุก
ลุกแล้ว
ลุกสิ
ไม่ดูจนหนังจบเนาะเรื่องมันจบยังไงเนี่ยพี่แพท
แล้วโทรศัพท์ก็โดนเคลี้ยงอ่ะ
นั่นแหละเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษเพื่อให้จบปัญหาก่อนที่จะแยกย้ายกันไป
เออ
พอออกจากห้องได้อ่ะ
เออ
ออกจากห้างได้อ่ะ
จ้ะ
สภ.แหลมฉบังต้องเข้าแล้วล่ะ
อืม เออมาไหม
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจแต่ด้วยความกลัวและไม่ปลอดภัยเนื่องจากถูกขู่แล้วก็กลัวจะไม่ได้
อืม
แล้วนี่ไม่เห็นหน้านะเห็นแต่เท้า
รับความเป็นธรรม สิ่งหนึ่งกลายเป็น สื่อค่ะ
เออ
สื่อกลายเป็นสื่อที่จะช่วยพวกเขาแล้วอะ
ไม่ตำรวจต้องบอกเขาเลยว่าน้องไม่ต้องกลัว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูกล้องวงจรปิดแล้วพี่จะตามไปจับมันเนี่ยมาเรียก มาสอบปากคำที่สถสนพี่ตำรวจได้บอกเขาหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ส่งผู้สื่อข่าวไปถามเราเอาแล้วนี่ใครเนี่ย
เนี่ยเขาเลยต้ องมาร้องสื่อผู้เนี่ย ผู้ก่อเหตุเบอร์หน้าเลย แล้วดูหุ่นกำยำแข็งแรงแล้วก็ตีผู้หญิงสองคนเขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ อยากฟังเสียงเขาอ่ะ
ที่ไหน โอเคได้ค่ะ
ไปเหอะค่ะน้องขอโทษ
อย่าหา
น้องขอโทษแล้ว
ว่ามึงทำที่ไหนไหนเพราะกูรู้ว่าเดี๋ยวกูมีคนเยอะเดี๋ยวกูรู้ว่ามึงทำงานที่ไหน
อ้าวขู่อีก
แล้วมึงทำงานที่ไหน อันนี้เราหรือเขาไม่อันนี้ถามเขาเพราะเขาเห็นเขาถามบอกว่าเขามีคนเยอะเขารู้นะว่าไอ้น้องสองคนนี้ทำงานที่ไหน ก็เลยอยากถามพี่ว่าแล้วมึงอะทำงานที่ไหน
แพท
ฮะ
เราอะทำงานที่นี่
เรา
อ๋อ จาน
แพท
แพททำ
หนูถ้าเขามาหาแพทแล้วเจอหนูอะ
ไม่เจอพี่นกแก้วก่อนอยู่แล้ว
ถ้าเขามาหาแพทแล้วแพทกลับไปเร็วอะคนที่ช้าคือฉันนะ
อุ้ยไม่ต้องไม่กลัวเลยรปภที่นี่แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งมาก
พี่นกแก้วเหรอ
ใช่ <laughs> ทำไมหน้าเราดูไม่ซื่อสัตย์เรามีตั้ง 4-5 คนน่ะดูจะไปกลัวอะไร
จะไปกลัวอะไรเดี๋ยวตำรวจที่สน.ที่แหลมฉบังเขาก็จัดการเอง
เดี๋ยวเขาจัดการแล้ว
โอ้ยเขาไม่กลัวจริงๆอะเนี่ย
เขาไม่กลัวแล้วมาประจวบกับข่าว <laughs> กำนันนกอีก
ทำไมแบบคน
ความเชื่อใจตำรวจมันทำไมมันน้อยลงน้อยลงนั่นน่ะ
คุณตำรวจต้องสู้นะคะ คุณตำรวจต้องจัดการอย่าให้เป็นอย่างเงี้ย
อย่าเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆบางทีมันไม่เล็กนะเพราะมันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่แล้วองค์กรถูกแอบอ้างเสียหายไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เขาอ้างว่า
เนี่ยเขาอ้างเลยว่ากูรู้จักเยอะ
เขาไม่กลัวตำรวจ
คนใหญ่คนโตอ่ะแล้วเขาก็รู้จักคนเยอะไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวก็รู้ว่าพวกเองสองคนทำงานที่ไหน
แต่เนี่ย
ปากแจ๋ว
ถ้าเกิดว่าตำรวจที่รับแจ้งความเนี่ยเขาตามหาตัวคนนี้ไม่เจอเราจะไม่ได้มีวิดีโอนี้ออกมานะแปลว่าตำรวจเขา
เอ้ยวิดีโอนี้เป็นสาวๆถ่าย
ถ่ายเอาไว้
ป่านนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
เอานี่ไม่ใช่ตำรวจไปถ่าย
ไม่ใช
ไม่ใช่
มาเหรอ่
ผู้หญิงน้องผู้หญิงก็ถ่ายไว้
เสียงผู้เสียหายถามอย่างเบาๆว่า
ผู้เสียหายเป็นนักข่าวเอง
แล้วพูดว่าขอโทษค่ะเบามากและนั่นก็เลยพูดว่า คนของพี่เยอะอะคนของกูเยอะนะ รู้นะว่าทำงานที่ไหนเดี๋ยว นี่ไง
ใช่ต้องทำข่าวเองต้องทำตัวเป็นผู้สื่อข่าวเอง
เอ๊ะพี่เขาทำอาชีพอะไรอะ
ไม่รู้แต่ว่าแต่ตอนนี้เรายังไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดเผยหน้าเขาเพราะว่าตำรวจเขายังไม่ได้อะไรไง
เขายังไม่ใช่เขายังไม่ได้มีการออกหมาย
เรารอตำรวจอย่างเดียวเลยตอนนี้
ถ้าเขาเป็นผู้กระทำผิดก็จะนั่นได้ใช่ไหม
ยืดตัวเราต้องยืดตัวเราต้องไม่กลัวเพราะเราเป็นสามคนเป็นคนไม่ได้กระทำอะไรผิดเราอยู่ที่ไทยรัฐเราไม่ต้องกลัว
ใช่
อย่าไปพูดบ่อยซิว่าอยู่ไหน
เขาก็รู้แล้วไปเปิดทีวีเขาก็รู้แล้วเนี่ย
จริงด้วย
น่าจะแพทว่าน่าจะเขินน่ะนะหมายถึงที่อารมณ์รุนแรงเพราะว่าไปกับผู้หญิง
เสียหน้า
เรา เสียหน้าด้วย
ไปกับผู้หญิงคนที่รูปไหล่เหรอ
แล้วคุยอยู่
ใช่คนที่รูปไหล่ไว้ให้ใจเย็นๆน่ะนะ
อ๋อป่านนี้ผู้หญิงยังอยู่ปะเฮ้อ อารมณ์แรงขนาดเนี้ย
โอ้ยเอาเบรกเดี๋ยวเอาอะไรที่มันละมุนละมุนดีกว่า
นี่อุ้ยกล้องวงจรปิดตัวอื่นเห็นหน้า
อุ้ยไหนดูซิก่อนจะไปหาคุณพ่อละมุน
นะเมื่อกี้เห็นแต่ขา
มันต้องมีหลายกล้อง
นี่ไงเขาไปกับผู้หญิงสองคน
เนี่ย อ๋อตอนซื้อตั๋วซื้อขนมมันก็ต้องได้เห็นนะว่าใครเป็นใคร
เขาเห็นหมดเห็นหมด
โอ้ยตายละ
มันจะขึ้นอะไร
อย่างนี้มันก็หาไม่ยากสิอย่างเงี้ย
ไม่ยา
ไม่น่ายาก
ก
อุ้ย
โซเชียลหาเร็วแป๊บเดียว